ดาบดำหรือว่าโคคุโต ดาบที่ใบดาบเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำอย่างถาวรหลังจากที่กรำศึกมาอย่างยาวนาน ร่วมกับนักดาบยอดฝีมือที่เป็นผู้ครอบครองมัน โดยโคคุโตเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นดาบระดับสูงของโลก ซึ่งในแง่ของความทนทานเนี่ยว่ากันว่าแม้กระทั่งมันถูกไดโนเสาร์เหยียบเนี่ยตัวดาบก็จะไม่บิ่นหรืองอแม้แต่มิลลิเมตรเดียว โดยโคคุโตที่ปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 เล่มด้วยกัน โดยเล่มหนึ่งเนี่ยก็คือชูซุย1ใน 21 ดาบชั้นยอดที่เคยเป็นของชิโมซุกิริวมะซามูไรในตำนานฉายาเทพเจ้าแห่งดาบของวาโนะคุนิ ซึ่งริวมะเนี่ยได้ใช้ดาบเล่มนี้เนี่ยต่อสู้ปกป้องประเทศวาโนะจากเหล่าผู้ลุกลาน และว่ากันว่าเขาเนี่ยเคยใช้ชูซุยเนี่ยฟันมังกรจนตกลงมาจากฟากฟ้า ซึ่งในภายหลังเนี่ยโซโลก็ได้ชูซุยมาใช้งานหลังจากชนะศึกกับเจเนอเรลซอมบี้ในภาคทิลเลอร์บาร์กซึ่งชูซุยเนี่ยก็กลายเป็นดาบเล่มโปรดของโซโล ก่อนที่ในภาควาโนะเนี่ยโซโลก็ได้ส่งมอบชูซุยคืนให้กับประเทศวาโนะแล้วก็ได้เอ็นมะจากฮิโยริเนี่ยมาครอบครองแทน ส่วนโคคุโตอีกเล่มหนึ่งเนี่ยก็คือโยรุหรือว่าดาบราตรีโคคุโตที่แกร่งที่สุดในโลก ซึ่งเจ้าของของมันเนี่ยก็คือจุลคิวมิฮอคนักดาบอันดับหนึ่งของโลก โดยโยรุเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน 12 ดาบชั้นเลิศ หรือว่าไซโจโอวาซาโมโนะที่สามารถฟันเรือยักษ์หรือว่าภูเขาน้ำแข็งเนี่ยให้ขาดอย่างกับหั่นเนยแข็ง ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่แค่ 2 เล่มนะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยหากโซโลสามารถฝึกปรือฝีมือให้สูงขึ้น ในระดับที่ได้ชื่อว่านักดาบอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าโซโลเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเอ็นมะให้กลายเป็นดาบดำหรือว่าโคคุโต แล้วก็ทำให้ระดับของดาบเนี่ยสูงขึ้นกว่าในปัจจุบัน ซึ่งจากที่สุกิยากิเนี่ยปูเอาไว้เนี่ยมันก็คงเปลี่ยนเป็นโคคุโตได้แหละเผลอๆกว่าจะเปลี่ยนได้เนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงท้ายของเนื้อเรื่อง หรือไม่ก็เป็นช่วง time skip หลังจากที่ลูฟี่เนี่ยได้เป็นเจ้าแห่งโจรสลัดไปแล้ว แบบที่เวลาเนี่ยผ่านไปเป็น 10 ปีก็ได้